ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งไปใช้แล้วท่านผู้ชมนะครับผมกับเจ้าคันนี้เลย Mitsubishi Pajero นะครับผมเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมมาเล่าก่อนเลยว่าคันนี้คือพอเราซื้อมาจากบ้านลูกค้าเนาะ service นะครับผมนะสายน้ำมันนะครับผมพวกซีลขอบยางที่มันเสื่อมสภาพนะครับพวกท่อ drain น้ำมันสายไฟต่างๆ เราไล่เราเช็คให้หมดฉะนั้นลูกค้าขับไปอย่างเดียวไม่พังแน่นอนไม่เคยติดแก๊สไม่เคยจมน้ำนะครับมีเล่มพร้อมโอนได้หมดเลยอ่ะฝาท้ายเปิดให้ดูนี่ที่ผมบอกก็คือด้านหลังจะมีตีตู้ลำโพงมาแล้วใช้ได้นะครับผมใช้ได้พร้อมกับพรมสามมิติเรามีมาให้เลยในส่วนตัวด้านท้ายแล้วก็สามารถพับเบาะนะลงมาได้อีกนะครับผมมีแอร์หลังให้นะครับผมแอร์ด้านหน้าส่องมาถึงด้านหลังอย่างชัดเจนนะฉะนั้นลูกค้าท่านใดอยากได้รถครอบครัว เจ็ดที่นั่งคันนี้เลยนะครับผมป้ายเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันปิ้วพวงมาลัยหุ้มมาให้ใหม่แล้วนะครับมาคันนี้ สองแสนกิโลเท่านั้นเองนะครับจอย Android เปลี่ยนมาให้แล้วเกียร์ออโต้แอร์ดิจิตอลนะครับผมนะแอร์แบ็คคู่นะคนนั่งคนขับมีมาให้หมดความกว้างของเขาอย่างว่าปาเจโร่แหละมันก็คือปาเจโร่แค่เป็นในปีโมเดล สิบเอ็ด เฉยๆนะครับผมนะเครื่องดีระบบไฟดีเกียร์ดีช่วงล่างดีมาลองขี่มาลองขับ กันได้ที่เต็นท์แก้วนงกลการเลยครับผมผ่อน เจ็ดพันกว่าบาทได้รถสวยๆไปใช้แล้วนะครับผมแต่ว่าราคาผมย้ำนะครับต่อรองได้สบายๆนะครับ